วิธีทำงานให้ชีวิตสมดุล ในยุคที่การแข่งขันทางเศรษฐกิจสูงขึ้น การรักษาสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัวกลายเป็นทักษะสำคัญ ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและความสุขในชีวิต หลักการ ห้า ข้อ เพื่อชีวิตที่สมดุล หนึ่ง กำหนดขอบเขตเวลาอย่างชัดเจน ตั้งเวลาเริ่มและหยุดทำงาน ไม่ให้งานล้ำเข้ามาในเวลาส่วนตัว เพราะการพักผ่อนที่เพียงพอ จะช่วยเพิ่มความคิดสร้างสรรค์และประสิทธิภาพการทำงาน สอง จัดลำดับความสำคัญอย่างชาญฉลาดใช้หลัก แปดสิบ ยี่สิบ โดยมุ่งเน้นงานสำคัญ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ให้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แทนการพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ สาม สร้างพื้นที่ส่วนตัวให้ชัดเจน แยกโซนทำงานกับโซนพักผ่อน เพื่อสร้างสัญญาณทางจิตใจ ว่าเมื่อไหร่คือเวลาทำงาน เมื่อไหร่คือเวลาพัก สี่ ลงทุนในความสัมพันธ์ ใช้เวลากับครอบครัว และเพื่อนอย่างมีคุณภาพ เพราะเครือข่ายทางสังคมที่แข็งแกร่งจะช่วยรองรับในยามที่งานหนัก ห้า ดูแลสุขภาพเป็นการลงทุนระยะยาว ออกกำลังกายสม่ำเสมอ กินอาหารที่มีประโยชน์ และนอนหลับให้เพียงพอ เพราะร่างกายที่แข็งแรง คือพื้นฐานของการทำงานที่มีประสิทธิภาพ การทำงานให้ชีวิตสมดุล ไม่ใช่การแบ่งเวลาให้เท่ากัน แต่เป็นการจัดสรรพลังงาน และความสนใจไปในแต่ละด้านอย่างเหมาะสม